มาต่อกันด้วยเรื่องสเกลเวลาและวันที่ตามปัจจัยไปอีกนะครับ เริ่มไปที่สเกลเวลาตามอาทิตย์ ซึ่งอาทิตย์โคจรวันละประมาณหนึ่งองศานั่นเอง ประโยชน์ของการใช้สเกลตามอาทิตย์ก็คือการดูดาวย้ายราศีเป็นต้น ก็สำหรับคนที่ใช้ในลักษณะ ทำนายตามราศีนะครับ หรือจะใช้เพื่อกะประมาณว่าวันที่เท่าไหร่อาทิตย์จะถึงดาวอะไรนะ หรือว่าจะมองใช้เพื่อ กะว่าคนเกิดวันที่เท่าไหร่อาทิตย์เขา ถึงดาวอะไรดีไม่ดีอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ ตัวเลือกถัดไปนะครับก็คือ สเกลเวลาวันที่ตามปัจจัย พระจันทร์ครับ พระจันทร์เนี่ยโคจรวันละประมาณสิบสององศาดังนั้นก็ จะเห็นว่า วันที่เขาก็จะเปลี่ยนนะครับเช่น ผมจะเริ่มจากทางด้าน ขวามือล่างตำแหน่งพระจันทร์นะฮะที่เป็น อยู่ในกำเนิดใช่ไหมฮะ ในวงนอกก็จะเห็นว่า เอ็ม โอ อาร์ ก็บอกว่าพระจันทร์อยู่ตรงนี้นะนะครับในวันที่ ห้าทับแปด ห้าสิงหาคมนะ แล้วก็ขยับไปหนึ่งวันก็เป็นหกทับแปด หกสิงหา เจ็ดสิงหา แปดสิงหา เก้าสิงหา สิบไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็คือ เป็นต่อวันนั้นจะเห็นว่า จะมีสเกลย่อยของในในระหว่างวันอีกนะครับ แบ่งเป็นสิบช่องนะก็ ช่องละประมาณสองชั่วโมง คร่าวๆนะครับนั้นพระจันทร์เนี่ยก็จะโคจรรอบหนึ่งก็ประมาณ ยี่สิบแปด สามสิบวันนะครับสอดคล้องกับวงรอบประจำเดือนของผู้หญิงนั่นเองนั้นจากวันที่ห้านะ หมุนไปเรื่อยๆจนถึง มาตลบข้างหลังเนี่ยก็เป็นวันที่สามสิบเอ็ดเดือนแปดนะก็ครับนะฮะประมาณสักยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดวันได้ แต่ในแต่ละช่องของของวันก็แบ่งเป็น เป็น ช่องเล็กๆอีกนะครับเพื่อความสะดวกในการซอยชั่วโมง ตัวเลือกถัดไปนะครับเมื่อแบ่ง วันในหนึ่งเดือนแล้วพระจันทร์นี่ก็บอกทั้งทั้งวันทั้งชั่วโมงทั้งเดือนอยู่ในตัวนะฮะ วันก็คือประมาณ หนึ่งช่องใหญ่นะครับชั่วโมงก็ ช่องซอยเล็กแล้วก็ เดือนก็คือหนึ่งวงกลมจากราศีเลยนะ ก็จะเป็น เมริเดียนมั่งตัว เอ็ม นะซึ่งก็จะเป็นตัวบอกหนึ่งวัน นะหนึ่งวันเขาโคจรได้ หนึ่งวงกลมพอดีนะ ก็ ดูจากเลข ศูนย์นะมุมบนขวาเนี่ยก็คือตอนเที่ยงคืนนะครับ เมริเดียนอยู่ตรงนั้นแล้วก็ขยับมาเรื่อยตึ๊ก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 ไปตีหนึ่งแล้วก็อย่างอันนี้ดวงนี้เป็นดวงไฟไหม้ที่สัตหีบเกิดตอนตีหนึ่งยี่สิบห้านาทีก็จะเห็นว่า M นะเมริเดียนก็อยู่ที่ ตำแหน่ง ประมาณนั้นนะ เนี่ย แล้วก็มีเส้นขีดบอกปะประบอกออกไปว่า อยู่ที่ ตำแหน่งประมาณนั้นนะเมริเดียนแล้วก็ขยับไปที่สองที่สามที่สี่ไปจนครบนะเที่ยงคืนของอีกวันหนึ่งนะครับ ครบหนึ่งวันเมริเดียนก็จะโคจรเยื้องไปนิดนึงประมาณหนึ่งองศานะ นั้นเมริเดียนกับอาทิตย์นี่ก็จะคล้ายกันนะครับ เมื่อโคจรไปหนึ่งวันเมริเดียนจะขยับเป็นหนึ่งองศาแต่ในระหว่างวันนี้ก็หมุนติ้วเลยจนครบ สามร้อยหกสิบองศาส่วนอาทิตย์นั้น ค่อยๆโคจรไปทีละนิดนะครับแล้วก็ ครบหนึ่งวันก็ประมาณหนึ่งองศานะครับนั้นสองตัวนี้เป็นปัจจัยที่ ใช้บ่งชี้เรื่องวันได้ดีวันและนาทีนะครับในขณะที่จันทร์เนี่ยใช้บอก ชั่วโมง นะแล้วก็วันแล้วก็ เดือนอมความหลายอย่างอยู่ในตัวนะครับ อันนี้ก็เอาให้ครบไปเลยนะครับเมื่อเราแสดงสามปัจจัยเรียบร้อยนะครับ อาทิตย์เหลืองเข้ม จันทร์เหลืองอ่อนสดใสขึ้นมาแล้วก็เมริเดียน จางๆ ผมก็จะจับทั้งสามอันมาแสดงพร้อมกันเลยครับเป็นตัวเลือกสุดท้ายอาทิตย์จันทร์และ เมริเดียนนะนั่นก็ถ้าเข้าใจสามแบบนั้นมาแล้วก็อันนี้ผมแค่วางซ้อนกันเพราะเห็นว่ามันมีพื้นที่เพียงพอนะครับวงนอกสุดก็จะเป็นวงสเกลเวลาสเกลวันที่ของอาทิตย์นะครับ วงถัดมาเหลือง สดใสและอ่อนลงมาก็คือสเกล เวลาและวันที่ของพระจันทร์นะ แล้วก็วงในสุดเป็นเหลืองอ่อนก็เป็นสเกลเวลา ตามเมริเดียนตามที่ว่ามานะครับ ดังนั้นถ้าการนำไปใช้ก็เช่นใครใช้การหาฤกษ์นะครับอยากรู้ว่าวันไหนดี นะก็ดูจากอาทิตย์ก่อน ชั่วโมงไหนดีนะหรือช่วงวันไหนตามสเกลของพระจันทร์นะที่จะดีจริงๆนะครับเดือนดีแล้ว วันดีแล้ว ชั่วโมงก็ต้องดีด้วยนะครับชั่วโมงในเดือนนั้น วัน หรือวันในเดือนนั้นอันไหนดีสุดนะครับก็ไปดูที่พระจันทร์อีกทีหนึ่งนะครับวันอาทิตย์เนี่ยดูว่าวันนั้นในปีนั้นวันไหนดีสุดนะครับ แล้วสุดท้ายวงไหนก็คือ ช่วงนาทีไหนนะ ในวันนั้นในวันหนึ่งหนึ่งนะดีสุดอย่างนี้เราก็ดูสามจังหวะเลยจะได้ชัวร์ๆสำหรับที่เราจะทำการดีนะ